กรีดกรีดกรีด
ผมเกื้อ แล้วคนเนี้ย คู่มั่นผม
อู้
เฮียเหลียน
เกื้อกับเฮียเหลียนเหรอ
ครอบครัวของเราตกลงกันให้เราสองคน มั่นกันตั้งแต่เด็กๆครับ ฟังดูน่าเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ
เหลือเชื่อมาก
พวกเรามีสัญญาเดทกันอาทิตย์ละครั้งครับ ดูเราสองคนก็มีความสุขกันดีใช่ไหมล่ะ
แต่สีหน้าเฮียเหลียนคือ
แต่ความจริงแล้วอ่ะ ดอกไม้ ดอกไม้อีกแล้ว ไม่มีมุกอื่นบ้างหรือไงวะ
ถ้าไม่มีดอกไม้อ่ะก็ไม่ใช่เดทจริงไหม เดี๋ยวทานของหวานเสร็จแล้วอ่ะกลับเลยนะเฮียมีงานต้องกลับไปเคลียร์ต่อ ได้ไหมหนูเกื้อ
หนูเกื้อหรือน้องเกื้อนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
หวานเสร็จแล้วอ่ะกลับ
หนูเกื้อหรือน้องเกื้อนะอีกทีฟังไม่ได้ยิน
เลยนะเฮียมีงานต้องกลับไปเคลียร์ต่อได้ไหมหนูเกื้อ
ไม่ได้ พูดอย่างนี้ได้ปะล่ะเฮียก็มาอย่างนี้ทุกทีอ่ะโดนบังคับมาหรือไงวะแล้วเนี่ยบ้านทำสวนดอกไม้เหรอจะให้แม่งทำไมทุกครั้งวะผมไม่องไม่แอบเรียบร้อยแม่งแล้วถ้าเฮียไม่เต็มใจอ่ะ เลิกเดทไปดิ
เออ
หนูเกื้อ ได้ไหมหนูเกื้อ
หนูเกื้อ
ได้สิครับเฮีย สู้ๆนะครับ แพ้เขาอีกแล้ว ไม่ใช่ตัวกูเลย
การมั่นหมายด้วยแหละ ไม่ มั่นหมายอู้ อืม เรียนกิเลน
วันนี้ที่เพนตากอนเป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์ที่เพนตากอนวันนี้ไม่สู้ดีเลยครับนาย พอที่ผับลับข้างๆ มีโชว์ของคิริน
พี่ป๊อปปี้เหรอ
คิริน
แต่ผมมีไอเดียดีๆครับนะ
อุ้ย หนูเกื้อ
ไอ้เกื้อพรุ่งนี้มาใหม่วันได้ไหมวะ มึงมาทีไรร้านกูคนเยอะตลอด
พรุ่งนี้ไม่ได้หรอพี่เจ
ฮึ ฮึฮึ
ผมมีเดทกับเฮีย
นี่แสดงว่ามึงจะต้องแอ๊บเป็นคุณหนูอีกแล้วใช่ปะ แล้วเมื่อไรจะเป็นตัวของตัวเองวะ
เฮียเขารับไม่ได้หรอก ไม่เป็นไร เพื่อเฮีย ผมเอาอยู่
หนูเกื้อกลับไปก่อนเลยนะพอดีเฮียมีงานด่วนไม่ต้องรอ
ไม่เป็นไรครับเฮีย เกื้อรอได้ครับ เพราะว่าเกื้อรักเฮียครับ
<laughs>
ว่าที่เฮียมั่นกับเกื้อ เฮียมั่นเพราะว่าเฮียรักเกื้อ
รักหรือไม่รัก
หรือเพราะว่า
มันเป็นคำสัญญาที่เฮียให้ไว้คุณตาของเกื้อผู้ที่มีพระคุณสูงสุดในครอบครัวเฮียและที่เรามั่นกันเนี่ย
พอเหอะเฮีย ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกันแล้วอ่ะ งั้นก็ถอนหมั้นกันไปเลย
เอาไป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 
มั่นใจแล้วเหรอ แล้วเฮียถอนหมั้นกับเฮีย
เฮียจะตอบตรงๆว่าเฮียอยากแต่งงานกับคนไม่ใช่กับตุ๊กตา
นี่เกื้อน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยนะครับ
ตุ๊กตา แอนนาเบล
กูมั่นใจ ต่อจากเนี้ยกูจะเป็นตัวเอง No more เกื้อกีรติคนคลั่งรัก
เออ
ใจเย็นๆนะเว้ยเพื่อน เดียวเองก็เหมือนกันอะ ทุกวันเนี้ย เดาใจโคตรยากเลย พวกเฮียเนี่ยเดาใจยากอย่างเลยเนาะ
กูถอนหมั้นกับเฮเลียแล้วนะ
พวก พวกเฮียเฮีย พวกเฮียเฮียเนี่ยเอาใจยากเนอะ เดาใจยากอ๋อเดาใจยากหูแม่สูโอ้ยผล ผลกระทบจากการฉีดวัคซีนปะเนี่ยผลพวงบอแมนอะไรนะเขาเรียกว่าผลอะไรนะผลข้างเคียง กูเซ็กนี่ว่ะ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
จริงๆก็ดีแล้วปะยังไงมันก็ไม่ make sense แต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ไหมมีที่ไหนเด็กผู้ชายสองคนโดนจับหมั้นกันแต่เด็กอ่ะ
เออ
ต้นโลกเขาเปิดกว้างไปถึงไหนละ มึงคิดดีแล้วใช่ปะ
เห็นอากาศร้อนๆได้ซื้อน้ำมาให้นะครับเพื่อ
อือ
ขอโทษนะครับเกื้อเขาดื่มแต่น้ำแร่ตากิเลนของคู่หมั้นของเขาอะครับ
โอ้โห
มึงจะถอนหมั้นกับหนูเกื้อเขาจริงๆเหรอวะ
ไม่
ถ้ามึงสองคนไม่เปิดใจคุยกันยังไงมันก็ไม่รอดว่ะ
มึงยังไม่รู้อะไรตั้งเยอะ
เอาจริงนะเว้ย เขายังเด็กยังมีตัวเลือกเยอะถ้ามึงมัวแต่จับผิดเขาอะระวังจะไม่ทันนะเว้ย
เฮีย เฮียมาได้ไงอะ
อย่าลืมนะ ว่าเราคือคู่หมั้นกัน
เฮียบ้าปะเนี่ยก็เกื้อบอกแล้วไงว่าเกื้อจะถอนหมั้น
เฮียไม่ได้ถอนแต่ถ้าหนูเกื้อไม่อยากให้เฮียอยู่ที่นี่ ก็มาอยู่กับเฮีย โอเคไหม
กี่คู่เนี่ยโอ้หลายคู่มากเลยสามคู่
ไอเดียว กูเข้าใจแล้วอะ ว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
รักเขาแล้ว
แม่งแปลว่าอะไร
รักเขาแล้วเนี่ย เทวดาดิปั่นแต่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่ซี่เออปั่นแต่งพี่ซี่มาแบบดีแห้งสู
แรกเดียวอยู่ห้องเกื้อครับเดียวก็เลยมาเป็นเพื่อนเกื้อครับเฮีย
คนเดียวก็รู้ปะว่าเฮียไม่ชอบคนโกหกอ่ะ
เฮียยังไม่รู้จักตัวตนเกื้อเลยด้วยซ้ำ
ทำไมมัน
เราแต่งงานกันได้จริงๆเหรอครับ
เฮียจะทำอะไรอ่ะ
เฮียอยากรู้จักหนูเกื้อมากขึ้น
รู้จักยังไงเหรอ เฮ้ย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 
เชื่อสิครับหนูเกื้อ
เฮีย เฮียเกื้อยังไม่พร้อม
เอ้า
ไหนๆเราก็ต้องเข้าฝั่งเข้าฝากันอยู่แล้วอะ
อุ้ย พนาวาวาสันพนาวาสันฮึ ฮึ อย่าไป ดี coming soon เขาไม่ให้ดูหรอก เขาเอาไว้ล้อมผ่า สู้ต้องไปเบิ่งในซีรีส์ตัวเต็ม <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราค่อยไปดูใน ดี วี ดี <laughs> พวกเรา พวกเราต้องไปดูต่อใน วี ที วี ติดตามต่อใน วี ที วี ทุกคน ปวดแขนจากการฉีดวัคซีน <laughs> โอ้ย ทุกคนใครมีคำแนะนำบ้าง นี่วันที่สามแล้วยังไม่หาย เป็นไข้เลยเนี่ยจากการฉีดวัคซีนเนี่ยทุกคน